ฟังเสียงดีๆ ฟังเสียงดีๆ อย่า ค่อยๆฟังเสียง ค่อยๆฟังเสียงดีๆ อย่ามัวแต่ร้อง อย่ามัวแต่ร้องโอยโอย ฟังเสียงดีๆ
ปวดหัวเยอะ
เออ นวดหัวนวด ปวดหัวนวดหัว
จ้า
ค่อยๆนวด ช่วยๆนวดหน่อย
จ้า นวดอยู่จ้า
ดีแล้ว แถวๆขมับนั่นแหละ
จ้า
ท้ายทอยด้วย หน้าผากด้วย
จ้า
หายหมดหรือยังหัว
ดีบ่ ดีขึ้นบ่ ดีขึ้นบ่ ดีขึ้น
อ้าว คอเอียงคอซ้ายขวาสิ หมดไหม หายไหม คอคือ
ซ้าย ขวา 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 ก้มดิ ก้มได้ยัง อ่ะ ก้ม
ได้ไหม ดีไหม
ดีบ่ เพิ่นถามดีบ่ ดีแล้ว
ดีแล้วนะ เออ ดีแล้ว หายนะ ปกตินะ
จ้า
อ้าว หวัดดี หวัดดีครับ หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ อ้าว ปลอดภัย ปลอดภัย หวัดดีฮะ